ติ๊กบอกหน้าใสแล้วตอนหน้าใสมาเผาศพน้องชมพู่อะหน้าใสอย่าพึ่งเด้อให้เอาบอลท่าปากน้องชมพู่
พ่อเขาไปท่า
รู้จักหน้าใสปะค่ะ หน้าใสลูกพี่ลูกน้อง
พ่อเขาไปท่าแม่เขาไปท่า
พี่ โอ้ย
เอาไปว่างไว้ข้างน้อง บ่ให้ท่าบอนบ่ให้ท่าอย่างเลย
โอ้ยจังซี่ที่สั่นอ่ะ
บอกว่า บอกว่า
โอ้ยคนผูกหัวคุณลูกละเบิ่ง
บอกว่าหมอน่ะ หมอบ่ให้ท่า ก็เลยไปว่างไว้ข้างบ่ท่าเลย พอเฒ่าบ่เฮ็ดครับผมบ่เข้าไปสัมผัสเลยผมบ่เข้าไปใกล้หลานมันเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขา
คือน้ำหน้าใส
เดี๋ยวเราซื้อธูปซื้อเทียนห่อใหญ่มาถิ่มไว้ข้าง
คนบางคนนี้จะพูดเพื่อให้ผิดพ้นตัวและใส่ร้ายคนอื่นอยู่ตลอด กรณีนี้ก็เช่นกัน มีความเชื่อที่ว่าหากการเสียชีวิตจากการโดนผู้อื่นทำร้ายแล้ว จับตัวผู้กระทำผิดไม่ได้ให้เอาบอนมาทาที่ปากของผู้เสียชีวิตนั้น เพราะบอนมีฤทธิ์คัน เชื่อกันว่าหากนำมาทาที่ปากศพ จะทำให้ผู้กระทำความผิดนั้นคันปากแล้วหลุดพิรุธพูดความจริงออกมา เวลาที่มีคนไปเยี่ยมเยียนหรือถามไถ่เรื่องคดี บักแถก็จะโยนขี้ให้คนอื่นเป็นคนผิดเสมอครับ
แล้วหน้าก็เป็นนั่นญาติกันกับ
แล้ว
ป้าแต่หน้าใสไหม
ได้ดูไอ้รายการของกระแสไหมที่คนกระแสมาแล้ว
โอ้ย เขาไม่ได้มาหาให้เขากิน
ไอ้นั่น แล้วไอ้ แม่ยายผมบอกว่าคุยเรื่อง การ ไปสาบาน
อืม
แม่ยายบอกว่า ถ้าไผบ่ได้เฮ็ดกะ ให้
ลุงพลช่วง
ครอบครัวเจริญรุ่งเรื่อง ผู้ได้เฮ็ดกะให้มีอันเป็นไป
มันท่านตาย นี่แหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
แม่เฒ่าเว้าอยู่ได้ครับถ้าไปดูข่าวย้อนหลัง
พี่ติ๊กบอกหน้าใสแล้วตอนหน้าใสมาเผาศพน้องชมพู่อะหน้าใสอย่าพึ่งเด้อให้เอาบอลท่าปากน้องชมพู่
พ่อเขาไปท่า
รู้จักหน้าใสปะค่ะ หน้าใสลูกพี่ลูกน้อง
พ่อเขาไปท่าแม่เขาไปท่า
พี่ โอ้ย
เอาไปว่างไว้ข้างน้อง บ่ให้ท่าบอนบ่ให้ท่าอย่างเลย
โอ้ยจังซี่ที่สั่นอ่ะ
บอกว่า บอกว่า
โอ้ยคนผูกหัวคุณลูกละเบิ่ง
บอกว่าหมอน่ะ หมอบ่ให้ท่า ก็เลยไปว่างไว้ข้างบ่ท่าเลย พอเฒ่าบ่เฮ็ดครับผมบ่เข้าไปสัมผัสเลยผมบ่เข้าไปใกล้หลานมันเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขา
คือน้ำหน้าใส
เดี๋ยวเราซื้อธูปซื้อเทียนห่อใหญ่มาถิ่มไว้ข้าง
พี่มาไกลเด้ คนลุกเลยเพราะว่าเราบอกว่า
ลุงพลที่ผ่านช่วงนั้นน่ะที่ว่า
ท่าไหม
เหรอครับว่าไง
น้อง วันที่11 12น่ะที่ผ่าน
ผมมาหาแค่ผมแค่นี้
ไห้น้ำเขาผู้ใดเห็นตอนนี้เขาไห้น้ำป้าแตนกับ
คนเรา
ผม
พลาสติก
แม่ไม่ต้องพูดว่าอะไรนะ
หน่อยตัวลงบะอย่างก่อห้องน้ำนะไหม
น้องชมพู่เราแล้วแม่แล้ว มันก็ติดขา
ของดีมากเห็นช่วงน้องไอ้ป้าหัวใจไหลกูได้ของดีเอามาให้นะเมีย
มันมีวิธีใจแล้วครับ
นะ
โอ้นี่ก็ได้
เอามานี่ ขอของดี
เขาเห็นบุญทำท่านเห็นน้ำวัดน้ำว่าเห็นน้ำไทยบ้านสั่นนั่นแหละคือของดี
เอาของดีมาเอาของดีมา
ของดี คนหักหักคุ้มครองเรา ของดีน่ะอยู่ในโตเราเองเลย
ของดี
แล้วก็ได้แกงอย่างนี้นะ
คน เราเห็นน้ำบุญน้ำท่านเราเห็นน้ำวัดน้ำคนมาสั่น
นี่เป็นยังไง เหลืองสุดกับ
ความเชื่อของโบราณ
อืม
ของประเพณี
ต้องเอาบอนมา
ไม้กระทันอีก
อ่าทำยังไงบ้างครับ
เอาบอนมาทาปากคนตายถ้าใครทำขอให้คนนั้นพูด ออกมาให้มันคันปาก
ยอมรับสารภาพ
ให้มันยอมรับสารภาพหรือให้เจ้าหน้าที่จับได้ยังไงก็ได้ทำนองนี้นะเมื่อวานนี้เอาศพมาเขาว่าจะเพิ่งไปแตะต้องอะไรศพนะเขาว่า
ยา อ๋อ
งั้นก็ขอวางบอนไว้ตรง นี้ละตรงข้างชมพู่นี่แหละ
แล้ววางไม้อะไรอีกฮะ
ไม้กระทัน
ช่วยอะไรฮะไม้กระทันเนี่ยเหมือนกัน
ไม้กระทันก็เหมือนกันคือถ้าหากเขาพูดแล้วถ้าหากเขาวิ่งหนีอะไรก็ให้ตามทันเร็วๆคือความเชื่อ
แต่ว่าเขาว่า มันได้ผลนะ เขาว่าไม่นานมันก็จะมาพูดเองเขาว่างั้น เพื่อนคนที่เขาทำมาแล้วมันมีคนยิงกันตายยิงกันตายเลยตายคนตายไม่เห็นคนร้าย ทำไงก็ไม่เห็นคนร้ายเขาก็เวลาเขาเอาไป ประชาไปเนี่ยเขาก็เอาบอนไปทาเอา เขาเอิ้นอะไรนะอยู่ที่นี่เขาเอิ้นหมากทันเขาว่าเอามาใส่ข้อเท้า ให้มันไวทันใจเขาว่า